สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฉันจะมารีวิว Isuzu Dmax Platinum 4 ประตูเครื่อง 2.5 คันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 2011 นะ รถ 10 กว่าปีแล้ว แต่สภาพดูสิ ยังใหม่ยังกริบยังอยู่เลยค่ะ อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ เครื่อง 2.5 DDI ดูรอบคันซะก่อน ข้างหลังนะคะ มีกันชนเป็นตัวโครเมียมให้ด้วย แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ มีบันไดข้างแล้วก็กันสาดมานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีออกจะแบบเขียวๆเม็กซิกันนะ สีฟ้าๆเขียวๆอะค่ะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีโครเมียมเป็นหน้ากากให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีให้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ สวยจริงๆ มาดูภายในกันก่อน ตัวไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างนะคะ มาดูภายในกันดีกว่า ภายในคันนี้นะคะ ภายในคันนี้นะ ข้างในเป็นสีครีมตัดน้ำตัดดำค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ให้ความเรียบหรูมากอยากจะบอกเบาะผ้าเนี่ยข้อดีก็คือ ไม่ดูดความร้อน โอเค หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ อยากจะบอกว่ารถ 10 กว่าปี ไมล์เพิ่งแสนกว่าๆเองค่ะคันนี้ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย นี่ข้างหลังนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ หน้าจอ audio เป็นทัชสกรีน มี MP3 AUX cord ได้ สวยมากดูสภาพซะก่อน ตัวแอร์นะคะ เหมือนมินิคูเปอร์เลยข้างในมันจะเป็นกลมๆ ตรงช่องแอร์ค่ะ สวยมากเลี่ยมมากทำสปามาให้แล้วสำหรับคันนี้นะคะ
พี่กิฟได้แล้วค่ะ
ราคาอยู่ที่ 410,000 บาทค่ะ อยากจะบอกรถ4ประตูราคาเท่านี้นี่ถือว่าถูกมาก ถูกสำหรับสภาพแบบนี้นะคะอ่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Channel ของทรงพลรวมยนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชาติอธิบายหรือภาคผิดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้คำแนะนำกันมาได้ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เต็นท์เราอยู่ที่หนองเสือจังหวัดกาญจนบุรีนะมาเยี่ยมกันได้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย